ธรรมหรือการหลุดพ้นนั่นคือเรือในการข้ามนาวานี้
ร่างกายเป็นของไม่เที่ยง
คือนาวาแห่งการเกิดการแก่การเจ็บการตาย
แต่ว่าฉันเพลเป็นของเที่ยง
นี่คือความหมายของเรือครับนี่ท่านจะสาธุนะท่านจะเผลอสาธุไม่ได้เลยนะ
ไม่เที่ยงก่อนเที่ยง
โง่อีกปะล่ะ
ถ้าเราสาธุอย่าง
โอ๊ย
เขาไม่เข้า
นี้นะ
พูดซะไปต่อไม่เป็นเลย
ใจความหมายคำว่าธรรม
ก็นี่ไงเขาตอบอยู่นี่ไง
เอาไทยรัฐแกไม่รู้เหรอ
มันความตอบที่คำตอบที่โง่
อุ้ยตายแล้ว
ไม่น่ารักเลยเหรอไทยรัฐ
ฮะ
ท่านธีระ
นี้
คืออย่างนี้
ท่านไม่ละอายใจบ้างเหรอ
คืออย่างนี้
เออไทยรัฐ
ท่านพูดอะไร
ฟังนะ
ไม่น่ารักเลยเหรอ
ละอายใจบ้างเถอะ
แกออกมาจากช่องฟีด
ความหมายธรรมะ
ต้องกับทนายรณรงค์หน่อยแกมานั่งคอยเข้ารายการทนายมีคำถามพระนิดนึงทนายเชิญครับทนายจะถาม
เจี๊ยบพอแล้ว ไม่มีฟองแล้ว
เอาออกมาจากช่องฟีดเฮ้ย
อะไรฮะ ทนายจะถามอะไรครับ
เป็นวุ้นน่ะ
หรือทนายจะถามครับ
เป็นวุ้นน่ะ
เออไม่ต้องไปกิน
ฮะ
ทนายจะถามอะไรครับพี่
บุญร้านอื่นจะซื้อมานี่ก็แช่ไว้ในฟรีซ
เรียบร้อยอุตส่าห์บอกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
อุตส่าห์บอกว่าไม่เป็นฟอง
ที่3แล้วมั้ง
เอ้าทำไม
ครับ
หลวงพ่อจำผมได้อยู่เนาะ
ไม่เห็น
เทดิ
แล้วหลวงพ่อทำแบบนี้หลวงพ่อจะไปนิพพานได้ไหมเนี่ย ทำไมอารมณ์โกรธจังเลยอ่ะ
ก็ปกตินะ
อันนี้มันเป็น
เป็นอะไร
คุณอย่ากล่าวอย่างนั้นดิ
วุ้น ไม่ใช่เป็นวุ้นเป็นฟอง
ทำไมว่าปกติแล้วทำไมอย่างนี้
เออ มัน
แล้วแสดงว่า
มันมีอีกขวดนึงก็ไปเอาอีกขวดนึงมาเทดิ
คุณก็ไปนิพพานแล้วสิถ้าอย่างนั้น
ไป
จานอะไรนี่จานนีน่าเหรอ
โดน
คุณไม่โกรธเนี่ยแสดงว่าคุณไปนิพพานแล้วสินะ
สิงปะ
เอาไปแช่ไหม
ผมเป็นฆราวาสปกติยังไม่ใช่พระเลยครับ
ฆราวาสแล้วคุณไม่ไปนิพพานแล้วคุณก็จะมาว่าพระทำไมไม่ไปนิพพานอย่างนั้นสมเด็จพระสัง